เฮ้ยแจง
เยี่ยม
แจงไหวบ่แจง
เป็นจังไหนแน่
แจง ไหวไหมคะลูก
ไหวค่ะเพื่อบ่ต้องเหตุการณ์บ้าน
สู้เขาแจง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เสียแรงนะที่สายของแกเนี่ยรายงานการเคลื่อนไหวของบ้านโคกปังทุกฝีก้าว
ขอบคุณครับ ผอ.เห็นเด็กคนนั้นไหมครับเด็กคนนั้นเป็นตัวแถมแล้วก็เป็นจุดอ่อนของทีมผมเลยสั่งโค้ชเราให้จี้ไปที่เด็กคนนั้นครับ
Yes
ไอ้ผอ.วันชนะเนี่ย มันจงใจเล่นงานแจง
หนูนะหนูนะ ซ้อนหลังแจงไว้ซ้อนหลังแจงไว้
เลยนะจ๊ะ
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ
บ่ต้องห่วงเด้อแจงหมู่เฮาเล่นกันเป็นทีมเฮาสิคอยซอยแจงเอง
แมน
มา
บ้านโคกปังสู้เด้อ
มาแล้วคะแนนแรกมาแล้วบ้านโคกปัง
คราวนี้เป็นเกมเสิร์ฟของเรา
เสิร์ฟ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 
เมื่อกี้นายไปพูดอะไรกับหนูนานะ
ฝั่งตรงข้ามจงใจเล่นงานแจงผมเลยให้หนูนาซ้อนหลังแจงไว้
เฮ้ย อีกแล้วเหรอวะ